ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นำท่านผู้ชมกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกคู่ 4 นะครับ นี่เป็นแชมป์ WBC นะครับคือศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย อุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมทำศึกใหญ่ป้องกันแชมป์ของตัวเองกับนักชกจากฝรั่งเศสนะครับชื่ออเล็กซิส บาราตัวเริ่มแล้วครับ
อเล็กซิสนี่มาจากเมืองลียงนะครับในประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าไปซ้อมมาที่เกาหลีนะครับและบินมาเมื่อวานเองนะครับมาชั่งน้ำหนักตอน เกือบไม่ทันแล้วครับแล้วก็มาเนี่ยเรียกว่า120 ปอนด์แต่วันนี้ศรีสะเกษเราก็ต้อง ชกครับเพราะว่าเป็นการอุ่นเครื่องทิ้งทวนและก่อนไปป้องกันแชมป์ไฟบังคับกับคาร์ลอส คูเอดรัสนะครับที่เม็กซิโกในวันที่ 26 เมษายนครับ
เจ้าแหลมนะครับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีมงคลคำสุวรรณครับ วันนี้ค่อนข้างจะดุดันครับศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลก ผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นไฟต่อไปวันที่ 7 มีนานะครับ ติดตามนะครับกับนครหลวงโปรโมชั่น
เราไม่ค่อยได้เห็นศรีสะเกษนะครับหลังจากที่ได้แชมป์แล้ววันนี้ดูนะครับว่า ต่อยน้ำหนัก120เจอผู้ชกที่ตัวใหญ่ หมัดซ้ายอันทรงพลังนั้น จะเด็ดขาดยังไงครับ ใหญ่มากนะครับเล็กซิส บุ๊บเลยครับ
โอ้โห วันนี้ศรีสะเกษมา120 ปอนด์เลยนะครับเพราะว่าต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเจอผู้ชกรุ่นใหญ่ เพราะว่าเขามา120เราก็ต้อง120ด้วย ปกติเป็นแชมป์โลกรุ่น115มาดูครับยังน็อกได้หรือเปล่าเนี่ยเจอมวยฝรั่งเศสตัวใหญ่เนี่ย
ถ้าพูดถึงฝรั่งเศสก็เห็นแวบๆเมื่อสักครู่ครับผุดผาดน้อยวรวุฒิครับพี่หมูแข้งทอง
ครับ
ก็ไปบุกเบิกนะครับเรื่องของมวยไทย วันนี้ก็มาพร้อมกับสีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับ มาลุ้นมาเชียร์อยู่ขอบสนามด้วย
พูดถึงผุดผาดน้อยวรวุฒินั้นไปสร้างชื่อเสียงไปเป็นครูมวยอยู่ในฝรั่งเศส นานเป็น10 ปีนะครับแต่ขณะนี้นั้นกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยแล้ว แล้วก็เป็นครูสอนพิเศษอยู่ที่เลเจนด์ ไทยบ็อกซิ่งอยู่กับที่แถวๆสาทรซอย 6 ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนมวย ทันสมัยมากอยู่ในใจกลางเมืองเลยครับ
เอาครับเริ่มจะเน้นซ้ายครับศรีสะเกษ
ดูครับว่าจะเร่ง น็อกได้ไหม
แต่ว่าคู่ต่อสู้นี่อย่างหนาเลยครับคุณสัญชัย
ตัวใหญ่ครับเดนิสอเล็กซิสนะครับ
น็อกได้มีรางวัลนะครับจากสมปูเซิน จากยาหมอน้ำเชงซิงอิ้ว โดยคุณชุติพลทองรุจิโรจน์จากร้านพระเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณนะครับพันทิพย์ชั้น3โดยคุณชัยโรจน์ รวมทั้งเสือ11ตัวยกแรกนี่มี 5,000 เลยนะครับ
แล้วมีจิ๋วเจิ้นตัวซนด้วยนะครับเอาละครับหมด
เพราะฝุ่นควันและแบคทีเรียเป็นสาเหตุหนึ่งของสิว
ใหม่ Nivea Acne ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ดีกว่าหน้าดูใสไกลจากปัญหาสิว รับคูปองแทนเงินสด 20 บาทถึง 25 กุมภาพันธ์นี้
It starts with you.
5 ดาวไหมพี่
มันก็แค่ไก่ย่างพริกไทยดำทำอะไรเราไม่ได้หรอก แค่มีเครื่องเทศ <laughs> แค่มีพริกไทยดำ แค่มีกลิ่นที่มันแบบหอมมากเลยอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
119 บาท ถึง 31 มีนาคมนี้ที่ซุ้ม 5 ดาว
คลื่นยักษ์ลูกไฟมหึมาลาวาสูงเทียมเมฆ นับถอยหลัง 48 ชั่วโมงจมทั้งเมืองหายลับจากแผนที่โลก ปอมเปอีไฟนรกถล่มปอมเปอี 20 กุมภาพันธ์นี้
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังบรรเทาด้วยไดฟิลีนไดฟิลีนมีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
นี่เป็นภาพช้าของยกแรกนะครับศรีสะเกษอุ่นเครื่องกับนักชกจาก ฝรั่งเศสครับเล็กซิสบาราตัว ต่อยที่ไม่ใช่น้ำหนักของตัวเองนะครับเป็นแชมป์115แต่วันนี้ต่อยที่น้ำหนัก120 ปอนด์ กับการเตือนทางฝั่งอเล็กซิสนะครับขอบคุณนะครับเครื่องดื่ม M150 บริษัทมิลลิเมตรจำกัดผลิตภัณฑ์อามูจินโยบริษัทจงไทเจี้ยนหมิงเอี้ยวเฮียกรุ๊ปจำกัดจือเจิ้งปูเซินเจียวหนังบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนและบริษัททวินสเปเชียลจำกัดโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ
ลุ้นกันต่อยกที่2นะครับ ซ้ายของศรีสะเกษจะหยุดนักมวยจากฝรั่งเศสได้หรือเปล่าครับ ผู้ให้การสนับสนุนหลักอันนี้ก็คือ M150 ครับ แล้วก็ร้านพระเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณครับคุณชัยโรจน์กาญจนศิลาโรจน์พาราแคปนะครับ ซ้ายกับขวาหลายคู่เลยครับคุณแสนชัยวันนี้
วันนี้แล้วก็ต่อยกันดุจริงๆนะครับวันนี้น็อกกันโอ้โหกล่าวลูดเลยครับ มาดูแชมป์โลกสี ยิงขวาลูกนี้ครับแม่แต่ นักชกฝรั่งเศสนะครับมาราตัวนี่ทนทานใช้ได้แหละครับ เหนียวเลยทีเดียวแล้วก็เบสิกนี่รับประกันได้นะครับสไตล์ยุโรปนี่เป็นมวยยุโรปที่ศรีสะเกษเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก
แล้วเจอของใหญ่เลยนะครับ แม่โดนบวกไปบวกมานี่ใครกระเด็นใครสะเทือนดูให้ดีครับคู่นี้คุณชัยทัศน์ครับ
ฝรั่งเศสนั้นมีชื่อเสียงจากฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลนั้นถือว่าเป็นทีมดังระดับโลกครับทีมฝรั่งเศส
เป็นระดับแชมป์โลกนะ อดีตแชมป์โลก
แฟนบอลก็จะรู้จักว่าทีมตราไก่นะครับก็คือฝรั่งเศสนั่นเองแต่นักมวยนั้นก็ดูนะครับว่าเขามีการพัฒนาขึ้นเยอะทีเดียว
ครับ ดูนะครับอเล็กซิสนี่ ใช้ได้เลยครับ basic แล้วก็การยืนความทนทานนี่ footwork นี่ดูครับ
ที่เห็นนี่คือเป็นนักสู้แหละครับ นักสู้จากแดนเมืองน้ำหอมครับ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกำปั้นสากลครับมวยไทยนักมวยจากฝรั่งเศสสมัยนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ขึ้นห้างไปแล้วครับ
ช่วงเดือนธันวาคมนะครับงาน ใหญ่ของเมืองไทยจะเห็นนักมวยไทยจากฝรั่งเศสมาทำการแข่งขันเพื่อ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจำนวนมาก
โอ้เดินชวนทะเลาะเลยครับนักมวย
ไม่กลัวเลยนะครับ
ไม่สนครับดูครับชกได้ชกไปครับศรีสะเกษ
ไม่ได้กลัวว่าเราเป็นแชมเปี้ยนนะครับ
อ้าวครับ อ้าวครับอย่างนี้เป็นของชอบของเจ้าแหลมเหมือนกันครับ
เอาหล่นเลย
อ้าว
หล่นเลยครับคาหมัด
โอ้โห
จบเลยครับหมัดเดียวเนี่ยครับ
เรียบร้อยครับ
กล้าเกินนะครับกล้าเกินอเล็กซิส
เดี๋ยวต้องดูภาพช้ามุมชัดๆของทีมงานช่องเจ็ดสีครับ
เนี่ยครับเป็นหมัดเด็ดขาดนะครับ เรียกว่าหมัดปิดวิญญาณได้ไหมครับดูครับปั้งปั้งสามหมัดนะครับจุดนี้แล้วนี่เข้าครับ โอ้โดนอัปเปอร์คัตนะครับซ้าย
โอ้ หมัดสอยดาวครับงัดลอดจากใต้ท้องกาดขึ้นมาครับดูดีๆครับดึงตัวครับจังหวะดึงตัวแล้วงัดจากกาดทะลุครับนี่ครับเรียบร้อยครับ
สุดเลยนะครับ ซ้ายเด็ดขาดมากครับทะลุ มีช่องว่างอยู่นิดเดียวนะครับเนี่ยครับ ลงเลยครับ เด็ดขาดจริงๆครับ พักเดียวครับฟื้นแล้วนะครับอเล็กซิส